นับถอยหลังอีกไม่เกิน 1 ปี คนกรุงเทพและก็ปริมณฑลคงจะได้ใช้รถไฟชานเมืองสายสีแดง หากไม่ติดโรคเลื่อนซะก่อนนะครับ โดยเฉพาะคนฝั่งตลิ่งชัน หากเรียกภาษาชาวบ้านก็คงจะบอกได้ว่ารอกันจนเหงือกแห้ง หลังช่วงตะวันออกเชื่อมตะวันตกก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2555 หรือตั้งแต่ 8 ปีที่แล้วครับ รถไฟชานเมืองสายสีแดงเป็นอีกหนึ่งรถไฟฟ้านะครับที่คนกรุงเทพและปริมณฑลตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อที่จะได้ใช้เพราะมีสถานีหลักใหญ่ใหญ่มากๆนะครับอยู่ที่ชุมทางบางซื่อหรือเรียกได้ว่าเป็นแกรนด์สเตชันแห่งใหม่ คล้ายในโตเกียวแล้วก็โอซาก้าก็ว่าได้นะครับที่ในอนาคตจะสามารถเชื่อมต่อทั้งรถไฟฟ้าความเร็วสูง รถไฟทางคู่รวมถึงรถไฟฟ้าอีกหลายเส้นทางครับโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงมี 2 ช่วงหลักๆนะครับนั่นก็คือบางซื่อตลิ่งชัน แล้วก็บางซื่อรังสิตนะครับจากบางซื่อไปตะวันตก หรือบางซื่อตลิ่งชันเนี่ยวงเงิน 8,749 ล้านบาท มีระยะทาง 15 กิโลเมตรครับมี 4 สถานี เริ่มตั้งแต่บางซื่อไปสถานีบางซ่อนนะครับแล้วก็บางบำรุตลิ่งชัน แล้วก็บางกรวยครับส่วนจากบางซื่อไปด้านทิศเหนือนะครับหรือว่าบางซื่อรังสิตวงเงิน 95,222 ล้านบาท มีระยะทาง 26.3 กิโลเมตรครับมี 10 สถานีด้วยกัน นั่นก็คือสถานีบางซื่อ จตุจักร วัดเสมียนนารี บางเขน ทุ่งสองห้อง หลักสี่ การเคหะ ดอนเมือง และก็รังสิตครับ 10 กว่าปีตั้งแต่ครม.อนุมัติให้เริ่มโครงการช่วงแรกตั้งแต่ปี 2550 นั่นก็คือบางซื่อตลิ่งชัน เริ่มก่อสร้างตั้งแต่มกราคม 2552 แล้วเสร็จกรกฎาคม 2555 นับอายุตอนนี้ถ้ามีลูกก็คงเข้าโรงเรียนประถมกลางไปแล้วนะครับ ส่วนบางซื่อรังสิตนั้นเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2556 ตอนนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ครับหนึ่งทศวรรษผ่านไปเหตุใดจึงยังไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าสายนี้นะครับ เล่าให้ฟังกันแบบนี้ แม้ว่าทั้งสองช่วงจะแยกกันก่อสร้างชัดเจน แต่ว่าทั้งสองช่วงเนี่ยจัดอยู่ในโครงการเดียวกัน และต้องเดินรถร่วมกันนะครับ แต่การจัดหาขบวนรถผู้เดินรถดันพ่วงอยู่ในสัญญาที่ 3 ของช่วงบางซื่อรังสิตไม่ได้จัดอยู่กับช่วงบางซื่อตลิ่งชันมาตั้งแต่ต้นครับแม้ว่าช่วงบางซื่อรังสิตจะเริ่มต้นก่อสร้างไปเมื่อ 7 ปีก่อน และแบ่งออกเป็น 3 สัญญาชัดเจน คือสัญญาที่ 1 งานโยธาสำหรับสถานีกลางบางซื่อ และก็ศูนย์ซ่อมบำรุง มีความก้าวหน้าเกือบ 100% แล้วนะครับ ส่วนสัญญาที่ 2 เป็นงานโยธาสำหรับทางรถไฟช่วงบางซื่อรังสิตนั้นก่อสร้างคืบหน้าแล้วเสร็จทั้ง 100% ส่วนสัญญาที่ 3 งานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลรวมจัดหาตู้รถไฟฟ้าสำหรับช่วงบางซื่อรังสิตและก็ช่วงบางซื่อตลิ่งชันเนี่ยขบวนรถได้แล้วนะครับ โดยปัจจุบันมีรถไฟฟ้ามาถึงไทยแล้ว คาดว่า ทั้ง 130 ตู้เนี่ยจะเข้ามาครบภายในสิ้นปีนี้ครับแต่แม้ว่าทั้ง 3 สัญญาจะมีความก้าวหน้านะครับแต่โครงการนี้ก็ติดปัญหามากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวทั้งการรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคก่อนการเริ่มต้นก่อสร้างโครงการการปรับแบบการแก้ปัญหาผู้บุกรุกเขตทางรถไฟที่สร้างความปวดหัวและต้องใช้ระยะเวลาปรับแก้ไขนานร่วมปีครับขณะที่ภายในระยะเวลา 6 ปีโครงการนี้มีการปรับเพิ่มวงเงินไปแล้วถึง 5 ครั้งนะครับจาก 59,888 ล้านบาทเป็นกว่า 110,000 ล้านบาทโดยส่วนใหญ่มาจากการปรับแบบรางเพิ่มจาก 3 รางเป็น 4 รางผู้รับเหมาขอค่าชดเชยขยายเวลาก่อสร้างนะครับโดยเฉพาะในสัญญาที่ 1 งานสถานีกลางบางซื่อและศูนย์ซ่อมบำรุงครับปัญหาหลักใหญ่ที่หลายคนเป็นห่วงตอนนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่การก่อสร้างเพราะหากนับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนหลายสัญญาก็จะเริ่มปิดจ็อบแล้วนะครับแต่อยู่ที่การเดินรถมากกว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้ประเด็นนี้มีการถกเถียงกันมาตลอดนะครับว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบการเดินรถไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือว่าเอกชนหรือว่าเป็นการร่วมทุนครับจนล่าสุดก็ได้ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเจ้าของโครงการนี่แหละครับเป็นคนรับผิดชอบเดินรถเองแต่ก็ยังรอพิจารณารายละเอียดเพื่อสรุปให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับโดยหลักการคือการเปลี่ยนพันธกิจของบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดที่ปัจจุบันบริหารโครงการรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับให้เป็นผู้บริหารการเดินรถไฟฟ้าสายสีแดงครับโดยการรถไฟจะขออนุมัติเงินกู้ 3,000 ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นทุนจดทะเบียนของบริษัทจัดหาบุคลากรและดึงคนจากบริษัทเดิมเข้ามาครับอย่างไรก็ตามแม้มีความกังวลว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดความล่าช้าจากเป้าหมายจนไม่สามารถเปิดให้บริการได้นะครับจากประเด็นการจัดหาผู้เดินรถที่กล่าวมาข้างต้นแม้ว่าล่าสุดรักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะยืนยันแล้วว่าจะไม่มีปัญหาก็ตามครับการรถไฟแห่งประเทศไทยยืนยันนะครับว่าการเปิดให้บริการโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงเร็วสุดคือในเดือนมกราคม 2564 หรืออย่างช้าภายในต้นปี 2564 เช่นกันโดยจะเก็บค่าโดยสารสูงสุดอยู่ที่ 15-50 บาทต่อคนต่อเที่ยวหากไม่มีโรคเลื่อนโครงการนี้ก็จะเป็นรูปเป็นร่างและเปิดให้บริการสักทีนะครับคาดว่าเมื่อเปิดให้บริการในปี 2564 ก็จะมีผู้โดยสารอยู่ที่ 280,000 คนต่อวันนะครับและก็จะเพิ่มเป็น 396,000 คนต่อวันในปี 2575 ครับขณะที่ในเดือนมิถุนายนปีนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่าส่วนต่อขยายอีก 3 ช่วงนั่นก็คือช่วงรังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มูลค่า 5,970 ล้านบาทตลิ่งชันสิริราชมูลค่า 5,980 ล้านบาทและช่วงตลิ่งชันศาลายามูลค่า 9,670 ล้านบาทจะเปิดประมูลพร้อมกันในเดือนมิถุนายน 2563 คาดว่าจะได้ผู้รับเหมาก่อสร้างภายในปลายปีนี้ครับความหวังการเดินทางขนส่งสาธารณะด้วยระบบรถไฟฟ้าของคนกรุงเทพและปริมณฑลโดยเฉพาะรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับก็คงหวังว่าจะไม่รอเก้อเพราะระหว่างที่รอเธอแล้วก็ไม่เคยมาหาสักทีครับ